สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pattie Journey นะคะ สวัสดี เราจะไม่ได้เจอกันมานานนะคะ วันนี้จะเป็นทริปแรกของเรานะคะ ไปกับ ชีรถส้ม <laughs>
อ่ะ
เชื่อมบลูทูธกันนะคะ
เรายังไม่เข้าเลย อ่ะเข้าแล้วเนี่ย ฮัลโหล
โอ้เหรอ โอเค
อ่ะ
ได้แล้ว
อ้าวไม่เห็นจะได้ยินเสียงอะไรเลยวะ
<laughs>
มันต้องรอมันดีเลย แล้วอย่างนี้ใครเชื่อมต่อกับใครก่อน
เป็นทริป ตัวพันนะคะ สองพันพันหนึ่ง <laughs> แวะร้านไหนแวะอุทยานไหม อ๋อ เลือกกันเลยค่ะ ไม่ซีเรียส แล้วแต่ว่าพวกคุณไหวกันไหม ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pattie Journey อย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับทีรถส้มค่ะ ซึ่งเขาอวด iPhone ของเขาอยู่เป็นเวลานานมากแล้ว
เป็นเวลานานมากแล้ว
เป็นเวลานานมากแล้วตั้งแต่เจอกัน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ปั๊ม เอ่อ บางจากที่อำเภอทับสแกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะจุดแรกกันที่อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามนะคะ ก็วันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยว เออ ยังไม่ได้บอกเลยทริปนี้เราจะลงไปที่เบตงกันนะคะ จังหวัดยะลา ก็หวังว่าจะได้เก็บภาพ อะไรมาให้ดูกันนะคะ มือสั่นแล้วแหละเนาะ <laughs>
<coughs>
ตอนนี้เรามาถึงอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามนะคะ ก็ไม่ต้องกดปิดก็ได้
อ้าวเหรอน่าจะกดปิด
เดี๋ยวเราสแตมป์สมุดกัน
อ๋อนี่แบบสำสำรวจอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook กับ TikTok ด้วยนะคะ
ท่องเที่ยว ครับ
ชื่อขุมทรัพย์ค่ะ ชื่อดำเกิงค่ะ
โอ้โห <laughs> ไป ไปนะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายอะไรพัด
ช่วยช่วยถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อย
อย่างหนึ่ง
จับสมุด
อ่ะ
เอ้ย
ก็
หาด
ผ่านมาแล้ว
อ่าหาดเข้าหาดมีแล้ว อ๋อไม่ไกลนี่หว่า เอาไงดีวะ
อะไรอะ
จะจะไปดูทะเลดีไหม
ก็ไปที่พักก่อนแล้วไปดูทะเล สุราษฎร์ก็ได้มั้ง หรือยังไง
ได้ได้ได้ ก็ได้ไปสุราษฎร์ก็ได้
แต่เอ้า
อืม
อืม พอเพราะว่าช่วงสองวัน หลังจากพรุ่งนี้อ่ะเนาะ เราก็จะเน้นถ่ายรูปขับรถให้น้อยลงหน่อย ประมาณนั้น
ก็มีวันนี้กับพรุ่งนี้ที่
ขับน้อยแต่เที่ยวเยอะ
ที่ เออ
แวะเยอะเออไม่ได้
ใช่แวะเยอะ
ส่วนวันถัดไปก็ขับรัว
นครแล้วก็ เอ ตามนั้นสามอุทยานโอเค
ๆแล้วบ้านปิงอยู่ไหนอ่ะตรงนั้นอะ
แป๊บนึงนะก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
พุนพินพุนพิน ก๋วยเตี๋ยว เฮียปอ
เนี่ยปิงโทรมา
ก๋วยเตี๋ยวเฮียปอคุณพิน
เนี่ยก่อนนอน มันก็จะมีคนหิว อ้าม
บาปมากเลย
บาปอะไร
กลัวคนเป็น
ไม่ได้กลัวอะไรเลยเขากินปกติเลย
จริงๆที่บอกอิ่มแล้วก็ไม่จริงใช่ไหม แต่เล่นตัวเฉย
มันมันมันจะเป็นช่วงอิ่มแล้วก็จะมีช่วงหิวขึ้นมาอีก เด็กกำลังโต โอเค เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าก๊อฟกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะนอนแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เราก็จะไปเจอกับปิ้งนะคะ ที่เอ่อเป็นน้องในกลุ่ม Unlimited Big Bike นะคะ เขาบ้านอยู่ที่สุราษฎร์นะคะ ก็ เดี๋ยว แวะไปทักทายนิดนึงก่อนที่จะแยก ไปที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ เออเดี๋ยววันนี้เรา แวะหาปิงก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกไปลงไปนาราธิ <laughs> นราธิวาส เอ่อ มีอะไรอ่ะ มีแวะอุทยานสองอุทยาน โอเค ไป
อืม
นี่หมวกผมยังอยู่เลยแต่ว่าชิวหาย กู้ภัยไม่ได้ไม่
มีแกะแยก
อ๋อ
ได้เอาขึ้นมาให้
อ่าอ๋อชิวแตกเลยเหรอ
ชื่ออะไรคะ
มันมันน่าจะหลุดอย่างเดียว
ชื่ออะไรเอ่ย แม่ เอา
หาแม่หาแม่
เอาแม่
คือต่อไปนี่สิ
ไม่คือกี่หูก็ได้
อุ๊ย
โดนแต่นี่ล่ะ
พี่โจพี่โจมา
แต่ตอนเช้า
มาจากไหนแล้วคะเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อแล้วจะไปไหนต่อน้ำท่วมหมดแล้ว
<laughs>
เส้นทางยะลาน้ำท่วมนาราก็น้ำท่วม
เดี๋ยว ตัวเมืองนาราน้ำท่วมไหมครับ
เขตเขตเขตน้ำเขต
แต่ว่ามันเส้นทางไปอะครับ
เออเส้นทาง
อืม
เส้นทางไปน้ำมันท่วมเหรอ
พัก
อืม
ก่อนไหมเพราะยะลาน้ำเขื่อนบางลางก็ปล่อยลงมายะลาก็เริ่มท่วม
<chuckles> เออเดี๋ยวลอง
ถ้าไปไปเส้นปัตตานียังได้เพราะว่าปัตตานีน้ำยังไม่ลงแต่ถ้ายะลานี่ลงแล้ว
เป็นไงครับ อ๋อ
รามันนี่จมไปเลยอ่ะ
จองโรงแรมตรง
ในเมืองนารา
ในเมืองนราธิวาสไว้อะค่ะ
อ๋อนั่น
สายบุรีก็จมแล้ว
เส้นทางสายเอเชียปิดไหม
ใช่เส้นทางนั่นแหละ
แต่แต่แต่น้ำท่วมอยู่นะแต่ว่า
เราไปทางไหนวะที
น่าจะไปได้
แล้วไปทางขอบขอบทะเลอะครับไปไปนาราท่วมไหมครับ
เส้นนอกเขาเรียกเส้นนอก เรียกว่ามี ไม่ใช่เส้น
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เออ
<chuckles>
ก็พี่เบียร์ว่าถ้าหน้านี้
ลองลองลองไปดูดิผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ครับ <chuckles>
ถ้าถ้าเพราะว่าจะไปติดครึ่งทางไง
เออสายบุรีท่วมอยู่มันผ่านไม่ได้แล้วนะ
เออ ลองลองไปดู
เพราะว่าน้องจะไปติดครึ่งทางทีนี้จะ
อ๋อ นี่เขามาหาปลาแล้วก็ขายเลย
เออโวยวาย
ตัวไหนโวยวาย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีนะคะ อยู่สามจังหวัดค่ะ นราธิวาส ปัตตานี ยะลานะคะ ก็เป็นอุทยานสุดท้ายของ วันนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ให้ ปั๊มเสร็จก่อน จริงๆแล้ววันนี้อุทยานปิดทำการแล้วนะคะ แต่ว่า แต่ว่าพี่เขาอุตส่าห์กลับมาสแตมป์ให้ใจดีมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่เขามากๆเลย ไม่งั้นวันนี้ก็คือมาเสียเที่ยวเลยที่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเสร็จหลังจากนี้เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนตรงหน้าป้ายอุทยานนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับโรงแรมกันนะคะ เดี๋ยวจะนอนแล้ว วันนี้นะคะ ถึงที่ ถึงที่พัก โดยสวัสดิภาพ โอเค อาจจะเก็บภาพอะไรมาไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่า นั่งรถยาวมากๆ มันก็เพลียเนาะ โอเค ก่อนนอนก็ดูข่าวน้ำท่วมภาคใต้นะ พรุ่งนี้ เออ วันนี้ก็ ลุยฝนบ้าง โดนแดดบ้างอะไรบ้าง พรุ่งนี้ก็อาจจะต้องลุยฝนอีก ก็ เดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพไว้ <laughs> ไฟมันเหลือง ก็เดี๋ยว ที่แน่ๆยังไงต้องได้ดูคลิปจากทีโรส้มแน่นอน โอเค
ทีเราส้มก็รออยู่สามเดือน
บ้าทีโรส้มคลิปออกเร็ว กลับถึงบ้านวันนี้พรุ่งนี้ได้ดูคลิปแล้ว
เร็วกันนะ
อ๋อนอนแล้วทีโรส้มอยู่ตรงนั้นหลับเร็วมาก
ส้มหลับ
โอเค ครับ สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
นี่ไงสวัสดี
สวัสดี สวัสดี
สวัสดี <laughs> โอเค นอนแล้วตอนนี้มันห้าทุ่มแล้ว โอเค bye bye พรุ่งนี้เราก็จะถึงเบตงแล้วนะ ฝันดี
กรุงกรุงกรุงเทพครับ <laughs> ครับ <laughs> ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งแรกของวันนี้นะคะ อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเขาตันหยงนะคะ สภาพมันอาจจะแบบว่าน้ำนองเจิ่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ตั้งแต่ก่อนเรามาเนี่ย จริงๆแล้ว น้ำมันน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมหนักนะคะ ซึ่งทางเข้ามาจริงๆมันก็มีทางขาดนะ แต่ว่าพอดีช่วงที่เรามาเนี่ยค่อนข้างโชคดีคือมันยุบบ้างแล้ว เราก็เลยมาได้นะคะ ก็ขนาดเรามาที่อุทยานนะคะ เจ้าหน้าที่แต่ละจุดที่เราแวะสแตมป์มานะคะ บางท่านก็บอกว่า อุ้ยจะมาได้หรอ ไปไม่ได้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย พอวันนี้มาถึงนราธิวาสนะคะ เขาก็บอกว่า อ้าว มาได้ยังไง เข้ามาได้หรอ น้ำไม่ท่วมหรอ อะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ อ่า ยะลากันนะคะ คือที่นี่โอเคมาก ตั้งแต่มาใต้ก็คือ แวะลงมาก็คือเจอแมวทุกที่ แล้วก็อากาศค่อนข้างดีนะคะ ดีบวกกับฝน ฝนตกแบบเยอะมากๆค่ะ แต่ก็ไม่ได้แบบถึงกับว่าหนักมาก แค่มีแบบลุยให้เปียกๆบ้าง ตกปล่อยๆบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่า โอเค ไปเลย
อืม ไปได้ไหม กดแล้ว ไปได้นี่คือลุยไปใช่ไหม <laughs> เดินก็เลย เดี๋ยวดูทีกัน
ดูน้ำทุกคน จะถอดรองเท้าก่อนปะล่ะ
เอาไงดีวะรองเท้าไงดีวะแพท
เอาไงอะ
มันไกลไหมอะ
ก็เขาบอกไปได้ <laughs> มันก็เป็น มันก็เป็นถนนแน่ไปเถอะ เออนิดเดียวเองไป ไม่ไหวยังไงมันก็มีแบบทางน้ำไหลแบบเนี้ย
ไม่กลัวรองเท้าเปียก
จะถอดไหม เออ จะถอดรองเท้าเหรอ
ไงดีวะ เอาไงแพท <laughs> เออแพทไปซ้อนทีไป ก็ขอรอที่นี่แล้วกัน <laughs> ก็ไม่มั่นใจรถยิ่งหนักอยู่ ฮะ <laughs> ครับ ทำไมเขาผ่านผ่านก๊อฟแต่ละคันเขายิ้มให้ทุกคนเลยวะ ดีแล้วที่ทีไอ้ที่แพทไปกับทีอะ
เราไม่ใช่กอล์ฟนะประสบการณ์เราสองแสนกิโล
นี่ ให้มันรู้มั่งนี่ใครนี่ใคร
ยอม อย่างนี้ ยอมว่ะ สู้ๆนะ มีอะไรโทรมานะ
เราเล็กก่อน เรา รถเราก็ยาง ออเทอเรนซะด้วย ว้าว ตรงนี้สบาย
ข้างหน้าไม่รู้ สุดยอดไปเลย
ว่ามันมาได้อยู่แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ
ต้นไม้ที่ล้มเหรอหรือเขาตัดเหรอ
สไปเดอร์
โอ้โหโอ้โห ไปข้างหน้าไม่ได้เพราะมัน
เย็ดเท่รถมาได้ทุกที่อ่ะ
หื
อ่ะก่อนได้
สัญญาณขาดละ
อ่ะแบบ
เฮ้ยสุดยอดมาก
ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง
สุดยอดมากพี่รถส้ม ว้าว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วจ้า อุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโป
จอดนี่เลยไหม หรือไปต่อ
เอาเดินเข้าไปไหมล่ะ
เดี๋ยวรอเขา มาไปก่อน ไม่รู้อ่ะ